สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้เรามารีวิวงานกันนะ อ่าตัวที่เรารีวิววันนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นโอเคมันเป็น Wing Zero นะครับ MGSD นะกล่องนี้เลย แต่อันนี้เป็นงานจีนนะครับอ่า โลโก้ก็นะก๊อปหน้ากล่องมาเลยแล้วกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวบล็อกจะเหมือนกับของต้นฉบับเลยไม่มีอะไรเลยนะครับผมอ่าแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่สีปกติที่เราเห็นนะครับน้ำเงินแดงเหลืองแต่ตัวนี้จะเป็น snow นะครับผมอ่าเป็น Wing Zero Snow จากค่าย จี แอล นะครับผมอันนี้ อ่าในนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดห่อนะครับ อ่าเจ็ดห่ออันนี้มี water decal มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ใบประกอบเหมือนกับของต้นฉบับทุกประการนะเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนแค่สีเขาก็เลยใช้ใบประกอบคล้ายๆกันได้นะครับผมอ่าทีนี้ลองมาดูแผงพลาสติกกันทีละห่อผมเริ่มจากห่อแรกนะ ห่อแรกอ่ะ ออกไปก่อน ห่อแรกเนี่ย เอ้าโหมันแกะแกะทางนี้ได้ <laughs> นะครับโอเคผมมีชิ้นส่วนหลุดด้วยอ่าเวลาเราแกะห่องานของ ของจีนเนาะผมแนะนำว่าเพื่อนๆผมแนะนำเพื่อนๆนะแกะแบบถุงขาดไปเลย นะครับเราจะได้รู้ว่ามีชิ้นส่วนหลุดด้วยไหมนะเวลาแบบเพราะแบบ แต่ก่อนอ่ะผมพยายามแกะอย่างเงี้ยแหละแกะให้มันเรียบร้อยแล้วก็พอถึงเวลามันมีชิ้นส่วนหลุดจริงๆนะแล้วเราอ่ะชอบลืมไว้ในถุงนะครับอันนี้ก็มีชิ้นส่วนหลุดไปชิ้นหนึ่งนะอันชี้ตรงหน้าขา นะครับต้นขาอ่าอันนี้ก็จะเป็นแผงสีขาวนะผมให้ดูแผงสีขาวไปไวๆ เนาะอ่า นะครับแผงสีขาวเนื้อสีขาวค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวลองประกอบดูจะรู้ความรู้สึกอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ภาพรวมตอนนี้ที่ผมดูอ่ะแผงสีขาวก็ถือว่าทำได้ดีนะครับหล่อมาได้ดีมากเหมือนกัน นะแผงแรกไปแผงที่สองครับแผง ดี หนึ่ง เนาะก็จะเป็นส่วนเกาะนอกทั้งหมดที่เป็นสีขาวตัวนี้เน้นสีขาวนะครับแล้วชิ้นส่วนหลุดก็มาจากตรงนี้นะครับอันนี้ ก็เป็นชิ้นส่วนหลุด โดยเฉลี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่าอันนี้ก็ ดี หนึ่ง เหมือนกันนะครับอ่าแผงต่อมาครับเป็น แผงสีเงิน นะครับอันนี้แผงเบอร์อะไรเอ่ยนึกไม่ออก อ่าแผง E นะครับอันนี้แผง E ก็เป็น silver อ่าเป็น silver ที่อาจจะไม่มันวาว เท่ากับต้นฉบับนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นะครับเพราะเป็น Metallic Inkjet เหมือนกัน นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโดยรวม อ่าอันนี้ นะอ่าต่อไปครับห่อที่สอง ห่อที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของผมดูแผงสีขาวก่อนนี้สีขาวที่เป็นส่วนของพวกปีกนะครับผมอ่าพวกปีกก็โอเค นะครับถือว่าล่องลาย อยู่ครบนะอันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมอันนี้แผงเดียวกัน อ่าไปอันนี้แผง เอฟ หนึ่ง F นะครับก็จะเป็นโครงใน นะสีอ่าสีน้ำตาลเทาน้ำตาลนะครับโครงในก็โอเคสีเทาถือว่าใช้ได้อยู่ นะครับดูจากภาพล่องต่างๆ อ่าใช้ได้อยู่นะครับอันนี้ อ่าต่อมาครับ ต่อมาเป็นแผงสีทอง นะแผงสีทอง นะครับก็ อันนี้ถูกแทนที่ด้วยพวกชิ้นสีแล้วกันปกติพวกนี้จะเป็นชิ้นสีนะครับสีแดงสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่ตรงนี้สีแดงแน่นอนก็จะถูกแทนที่ด้วยสีทองทั้งหมดเลยเป็นทองแบบพ่นใส่ชิ้นที่แผงเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนตัดต้องมาดูอีกทีว่า รอยพวกนี้จะเยอะแค่ไหนนะอ่าอันต่อมาก็เป็น แผง สีทองเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแผงสีทองจะเป็นพวกเขา อ่าอันนี้เขาสีเหลืองนะครับแล้วก็พวกชิ้นสีน้ำเงินเหมือนกัน นี่อันนี้นะครับก็เป็น แผงสีทองนะครับอ่าห่อ ห่อต่อมาครับ อันนี้ห่อใหญ่ ห่อใหญ่ โอเค ห่อใหญ่ก็จะมีอันนี้ แผง เอ หนึ่ง เหมือนกันที่ถูกตัดเลาะนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันตัดเลาะเนี่ยเราจะเห็นเลยตัวเชื่อมเกตเขาแต่เนี้ยตัดเลาะมา สีเดิมปกติของแผงนี้น่าจะเป็นสีน้ำเงิน นะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นแผงสีน้ำเงินก็ถูกทำขึ้นมาให้กลายเป็นสี light grey นะครับเทาอ่อน อ่าพวกนี้เป็นเทาอ่อน นะถ้าเทียบกับสีขาวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นสีเทาอ่อนนะครับผมแล้วก็อันนี้ แผง I นะครับก็เป็นแผงสีขาวเหมือนกัน อ่า ดูรายละเอียดปีกนะครับถือว่าโอเคนะแล้วก็อันนี้ อ่าแผงแผงแผง แผงโครงในกับอาวุธนะครับอ่าอันนี้หัว อ่าอันนี้ตัวปืนโดยเฉลี่ยเนี่ยผมแม่อ่าจากที่ผมดูตาเปล่าก่อนนะครับเพื่อนๆคือร่องการการหล่อเนี่ยถือว่าทำได้ดี นะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะดูแล้วก็ค่อนข้างใช้ได้ นะครับสิ่งที่ต้องดูสุดท้ายจริงๆก็คือการประกบแล้วกันถ้ามันประกบออกมาดีอะอะไรมันก็ดีนะครับอ่ะทีนี้ห่อสุดท้าย แกะยากจังห่อนี้ ห่อนี้แม่งใส่อ่าเขาเรียกใส่ถุงไม่เหมือนคนอื่น นะครับก็อันนี้มี action base มาให้ด้วย action base แบบของอ่า Freedom นะครับแบบนี้จริงๆของเลสอ่า ของ Wing Zero ก็ประมาณนี้เหมือนกัน Wing Zero Verka นะครับอ่า Wing Zero ปกติ อ่านี้ก็เป็นแผงสีเทาเหมือนกันนะครับแผง C แทนที่ สีน้ำเงินนะครับพวกนี้เป็นสีฟ้าอ่าสีน้ำเงินเกือบทั้งหมดเลย ก็ถูกแทนที่ด้วยสีเทา นะครับตามสไตล์ของสีสโน นะนี้แผง G โครงใน อ่า โครงใน นะครับอันนี้แผง G เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็โครงในอ่าทีนี้ อันนี้เป็นชิ้นใส part ใส เดี๋ยวเรามาดูความเงาของ part ใสกันสักหน่อย อันนี้นะครับหน้าส่วนตาเนาะก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็ part ใส ถามว่าใสโอเคไหม อ่าไม่ถึงกับใสมากนะครับผมแต่ก็ อ่าไม่ถึงกับโปร่งใสอะแต่ก็โปร่งแสงอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้ใสแบบเวอร์นะ จริงแต่ก็ถามว่ามองเห็นข้างหลังไหม ถ้าเอาสีเหลืองไปวางก็เห็นอยู่นะครับเราจะเห็นว่าสีเปลี่ยนก็ มันก็โปร่งแสงอยู่นะครับแล้วก็นี้ชิ้นสีน้ำเงิน อ่าชิ้นสีน้ำเงินก็ ลายของชิ้นสีน้ำเงินก็ทำมาได้เหมือนต้นฉบับเลย นะครับโดยรวม นะแล้วก็อีกห่อหนึ่ง อีกห่อหนึ่งจะเป็นในส่วนของ อ่าตัว beam saber นะครับแล้วก็ water decal นะครับนี่ water decal หนึ่งแผ่น นะอันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมทั้งหมดนะครับของเจ้า Wing Zero นะครับ Snow MGSD นะเดี๋ยวใส่ทุกอย่างรวมกันไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องเดี๋ยวผมจะไปประกอบทั้งหมดเลย แล้วเราจะมาดูความรู้สึกหลังจากที่เราประกอบกันว่างานตัวนี้คุ้มค่าต่อการที่เราจะซื้อมาเก็บไหมนะครับผมไปเราไปประกอบกันเลยครับ อ่ะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MGSD Wing Zero Snow นะครับ Snow White <laughs> ต้องมี Snow White ด้วยนะก็อ่าอันนี้เป็นของยี่ห้อ จี แอล นะครับอ่าอุปกรณ์แทบไม่ต่างจากของต้นฉบับนะต้องบอกก่อนเลยเหมือน Wing Zero ธรรมดาเลยนะครับก็จะมีหนึ่ง body นะครับหนึ่งหุ่นสอง twin นะครับผมปืนนะปืนคู่ ดาบ beam saber สองอันนะครับ โล่หนึ่งอันนะแล้วก็ Action Base ที่มีเพิ่มเข้ามานะแต่ก็เป็น Action Base ธรรมดาธรรมดานะครับถ้าใครต่อgunplaบ่อยๆ Action Base แบบนี้เราจะเห็นมากับ Wing Zero หลายๆตัวอยู่แล้วนะโอเคก็เป็นส่วนของอุปกรณ์นะทีนี้เรามาดูอ่าข้อดีนะผมเริ่มจากข้อดีก่อนเลย ข้อดีของ Wing Zero ตัวนี้คืออะไรนะครับหนึ่ง หนึ่งนะผมบอกก่อน เรื่องของสีนะอ่าข้อดีสำหรับผมเลยคือเรื่องของสีเพราะว่าโดยปกติเนี่ยอ่า Bandai นะครับต้องบอกเลยว่าต้นฉบับยังไม่ได้ทำ Wing C Wing C อ่า Wing Zero เนาะ Snow White ตัวนี้ออกมาขายนะครับเพราะฉะนั้นอ่าการที่ จี แอล เนี่ยทำออกมาเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าให้เลือกได้อะนะครับผมบอกเพื่อนๆเลยเลือกได้ผมก็ยังเลือกต่อของ Bandai นะอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยแต่เพราะว่าตัวเนี้ยเราเลือกเราเลือกสั่งตัวนี้เข้ามาเนี่ยเหตุผลก็ง่ายๆเลยอะครับก็คือความเป็น Wing Zero Snow White นะผมผมไม่อยากทำสีแล้วกันผมก็เลยอะเพราะว่าถ้าตีง่ายๆว่าผมใช้ของ Bandai อะครับแล้วผมทำสีมันก็คงหมดสีไปหลายขวดอ่ะหลายบาทแหละแต่พออย่างเงี้ยหนึ่งมันถูกกว่าถูกกว่าเยอะเลยนะครับเป็นข้อดีข้อหนึ่งเนี่ยมันถูกแล้วก็ได้สีแบบ Snow White ที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยคือข้อดีมากๆนะครับผมอ่า มองนะครับอ่านี่นะครับเรื่องความแข็งแรงนะ Wing Zero ตัวนี้แข็งแรงแค่ไหนไม่ต่างจากต้นฉบับนะครับถ้าเทียบกันแล้วอ่าเนื่องจากตัวพลาสติกเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าพลาสติกของยี่ห้อ จี แอล นะก็อ่าเขาเรียกไงอ่ะอาจจะแข็งกว่าของ Bandai นิดนึงผมใช้คำนี้นะแค่นิดเดียวนะครับเพราะว่าความรู้สึกของการตัดเนี่ยสำหรับผมนะผมว่าอ่าของ จี แอล เนี่ยมันยังพลาสติกมันยังดูแบบไม่นุ่มเท่ากับของ Bandai เวลาตัดนะครับก็แต่ในเรื่องของความแข็งแรงแน่นอนพลาสติกของ จี แอล ก็ มีความแข็งกว่านะครับมันก็เลยเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของงานก็คือความที่แบบมันมันก็เลยให้ความแข็งแรงปกติเนี่ยของลุงนะครับของ Bandai เนี่ยก็แข็งแรงนะเพื่อนๆผมบอกเพื่อนๆเลยมันก็แข็งแรงครับแต่มันอาจจะไม่ได้เขาเรียก อ่าแข็งแรงเต็มที่เท่านะครับกับงานจีนซึ่งเขาเลือกใช้พลาสติกที่แข็งกว่า นะอันนี้เป็นข้อเสียนะอ่าเพื่อนๆดูเนี่ยระหว่างรีวิวเนี่ยเราจะเห็นว่าข้อเสียเนี่ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพูดถึงแหละนะครับแต่ข้อเสียที่เราเห็นเห็นเลยเนี่ยตอนเนี้ยก็คือชิ้นส่วนมันหลุดง่ายนะครับอ่ามันไม่ได้แบบ smooth นะผมบอกเพื่อนๆเลยมันไม่ได้ smooth เพราะฉะนั้นมันจะมีชิ้นส่วนหลุดง่ายค่อนข้างเยอะมาก อันนี้บอกเพื่อนๆเลยค่อนข้างเยอะมากนะ เดี๋ยวขอใส่อันนี้กลับเข้าไปคืนก่อน มันค่อนข้างหลุดเยอะมากนะครับผมประกอบเสร็จเนี่ยผมรู้เลยว่าแบบเราจะเจออะไรนะครับเพื่อนๆเนี่ยล่วงไปละเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่ะกลับมาเรียบร้อยนะครับชิ้นส่วนประกบคืนเรียบร้อยละเมื่อกี้อ่ะทีนี้นะครับผมจะพูดเรื่องอะไรต่อดี <laughs> ลืมเลยอ่ะเรื่องความแข็งแรงนะผมบอกแล้วมันโอเคนะครับผมจุดขยับเนี่ย อ่าไม่ได้ต่างจากของต้นฉบับนะครับปกติเลยหัวหมุน ได้แบบนี้อย่างเงี้ยโยกได้ปกตินะครับอ่าตรงปืนแกลลิงกันเนี่ยก็เปิดได้นะครับแต่อาจจะหลุดง่ายนะต้องบอกเพื่อนๆก่อน มันไม่เหมือนกับของต้นฉบับที่แบบมันเปิดแล้วมันก็ดันออกนะครับแต่อันเนี้ยมันเปิดแล้วมันไม่ค่อยดันแล้วยังจะหลุดด้วย นะต้องเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงหัวไหล่นะครับก็เนี่ยช่วงตรงนี้ก็เปิดได้ปกตินะครับผมหมุนได้นะครับมีระบบเข้าเดือยล็อกสลักแบบเดียวกับต้นฉบับเลยนะครับอันนี้หมุนได้ปกตินะครับแล้วก็แขนพับศอกได้ประมาณนี้เหมือนกันนะครับมือนิ้วก็ขยับได้นะปกตินะครับผมอ่ะทีนี้ลองมาดูตรงเอวนะเอวอาจจะมีหลวมๆนะครับผมบอกเพื่อนๆก่อนเอวอาจจะมีหลวมๆนะสำหรับผมผมว่ามันดูหลวมๆไปนิดนึงนะเนี่ยช่วงช่วงประมาณเนี่ยการโยกตรงเนี้ย มันจะดูหลวมๆนิดนึงอาจจะเป็นด้วยด้วยตัวพลาสติกเขาเองนะครับผมมันอาจจะไม่ได้แน่นมากนะต้องบอกเลยก็จะมีหลวมๆหน่อยโยกได้นะครับอันนี้ อ่าทีนี้ในส่วนของขาละขานะครับก็นี่ โยกได้แบบเดียวกันนะครับเปิดฝาขึ้นเนี่ยโยกได้ประมาณนี้เหมือนกัน นะก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็หัวเข่า นะ หัวเข่าก็ นี่ ทับได้แบบนี้เหมือนกันนะครับเท้าขยับได้ไม่ต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดขยับที่ไม่ได้ต่างจากของต้นฉบับเท่าไหร่นะครับอ่าทีนี้ตรงส่วนปีกนะอ่าตรงปีกหลังเนี่ยก็พับเปิดได้ตามปกติเลยนี่ นะไม่ได้มีความฝืดนะครับก็ ค่อนข้างเปิดได้ค่อนข้างง่ายนะครับส่วนที่ฝืดจริงอาจจะเป็นส่วนของตัวปีกใหญ่ นะครับตรงนี้เปิดสบายๆเลยแต่ตรงการเลื่อนสไลด์อาจจะแบบ อาจจะแบบไม่ได้ smooth เท่ากับของต้นฉบับนะเพราะฉะนั้นเวลาดึงอันนี้อาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะครับแต่ก็ดึงเปิดได้นะปกติเหมือนกันส่วนตัวปีกนะก็ ค่อนข้างพลาสติกแข็งนะครับเวลาโยกหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องระวังการหักด้วยนะอันนี้ผมบอกเพื่อนก่อนนะต้องบอกอาจจะต้องระวังนิดนึงเนี่ยการขยับแบบเนี้ยแต่ถ้าหมุนผมว่าหมุนได้นะครับแต่การโยกอาจจะต้องระวังด้วยนะครับผมนอกเหนือจากนั้นก็จุดขยับทั่วไปนะไม่มีปัญหาอะไรมาก นะครับผมอันนี้ก็เป็น จุดขยับทั้งหมดนะของเจ้า Wing Zero ตัวนี้ไม่ต่างจากต้นฉบับอ่าทีนี้ เรามาดูต่อไปเลยนะ หลังจากฟังข้อดีไปแล้วจุดขยับไปแล้วนะครับผมมาดูข้อเสียกัน นะผมบอกเลยใครที่จะเล่นงานจีนโดยเฉพาะกลุ่มงานก๊อป นะยี่ห้ออะไรก็ได้ นะไม่ต้องคิดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนโดยเฉพาะคนใหม่ๆหรือคนที่เพิ่งลองเล่นนะหรือกำลังจะหัดเล่นเนี่ยหลุดออกมาละเดี๋ยววางไว้ก่อนอย่างนี้ดีกว่า นะใครที่กำลังจะหัดเล่นหรือกำลังจะประกอบอย่าถามหาว่ามันเป็นยังไงมันดีกว่าของลุงบันไหมมันเป็นยังไงไหมผมตอบคำแรกเลย ไม่มีงานก๊อปตัวไหนดีเท่ากับงานต้นฉบับอันนี้คือเรื่องจริง นะครับแต่มันจะทำได้ดีระดับไหนมากกว่านะอันนี้ผมบอกเพื่อนๆว่ามันดีระดับไหน นะเงินในกระเป๋าแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับก็ต้องยอมรับเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้แน่นอนว่าข้อดีผ่านไปแล้วนะข้อเสียของเจ้า Wing Zero Snow White ตัวนี้เป็นยังไง นะครับ หนึ่งเลยอ่ะ อ่า เนื้อพลาสติก มันไม่ได้ดีเท่ากับของ Bandai อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับเพราะฉะนั้นการเฉือนหั่นนะครับแต่งพลาสติกเนี่ยก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆ นะแต่ไม่เยอะนะครับผมบอกเลยการเฉือนพลาสติกก็ค่อนข้างทำได้ง่ายแต่ไม่ได้นุ่มเท่ากับของ Bandai เพราะเนื้อพลาสติกคนละเกรดกันนะครับผม detail นะ detail บางจุดอาจจะดูตื้นๆไปบ้างนะครับผม อ่าอาจจะมีตื้นๆไปนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมอันนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดเส้นนะเพื่อนๆต้องบอกเลยยังไม่ได้ตัดเส้นนะครับผมแล้วก็ การประกบนะมีหลุดง่ายหลายชิ้นมาก ต้องบอกเพื่อนๆเลยนี่ชิ้นที่หลุดง่ายมากที่สุดของผมคือตรงนี้เลยหน้าอก หลุดโคตรง่ายอ่ะจับปุ๊บก็จะหลุดนะครับผม ชิ้นตรงหัวไหล่ขยับหัวไหล่ทีอ่ะก็หลุดของ Bandai ก็ว่าหลุดง่ายแล้วนะอันนี้หลุดโคตรง่ายเนี่ย ยังไม่ทันอะไรหยิบออกมาก็จะหลุดละขยับนิดนึงหัวไหล่ก็จะหลุดนะครับผมตรงนี้หลุดง่ายชิ้นตรงหูชิ้นนี้ก็หลุดง่ายนะครับเข้าล็อกนะแต่บางทีอ่ะเราขยับหรืออะไรนิดนึงก็หลุดง่ายนะครับผมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยส่วนอื่นก็ปกตินะครับผมอ่าแขนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะส่วนหัวไหล่ตรงนี้หลุดง่ายอย่างเดียวอ่าชิ้นตรงนี้พลาสติกค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราขยับขาอาจจะถูกเด้งออกได้นะครับผมก็แต่นี้ก็เป็นจุดปกตินะผมบอกให้ทีนี้ในส่วนขานะครับชิ้นหัวเข่า ชิ้นที่เกาะขาเกือบทั้งอันเนี่ยสามารถเด้งหลุดได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะอันนี้เลย หน้าแข้งนะครับผมชิ้นเนี้ยหลุดง่ายสุดแล้วเวลาหลุดเนี่ยมันก็จะหลุดมาทั้งยวงเลย หนึ่งชิ้นสองชิ้นหลุดออกมาทั้งคู่เลยนะครับส่วนขาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ นะนี่ก็จะเป็นส่วนชิ้นส่วนที่หลุดง่ายเนี่ยหลุดอีกอะยังไม่ทันไรเลย นะครับอันเนี้ยจะเป็นเรื่องของการหลุดง่ายวิธีแก้ไขก็อาจจะต้องเหลากันซะหน่อยนะเพื่อนๆอาจจะต้องเหลาอ่าติดกาวถืออ่าติดกาวเนี่ยขอให้เป็น อ่าสุดท้ายจริงๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเผื่อเราต้องเอาไปทำอะไรติดอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยติดดีแคลนะพ่นเคลียร์อะไรเงี้ยเราอาจจะได้ยังไม่ต้องติดกาวแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าเอ้ย มันสวยแล้ว ติดกาวได้เลยครับถ้าคิดว่ามันหลุดง่ายแล้วกลัวหายนะครับปกติเลยนะโดยเฉพาะเนี่ยชิ้นชิ้นนี้ใครประกอบตาแล้วตาหลุดง่ายผมแนะนำว่าทาทากาวกาวฝาเขียวทามิยาก็ได้บางๆแล้วก็ติดเข้าไปเลยนะครับกันหลุด นะนี้ก็เป็นในส่วนของ จุดที่ต้องระวังนะครับอ่าจุดที่ต้องระวัง เพราะมันหลุดง่ายนะครับส่วนโล่อะไรเนี้ยเวลาใส่แข็งแรงนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะนี้ จุดที่ต้องระวังจุดถัดไปนะผมบอกเพื่อนๆเลยจุดต่อไปนะครับนอกจากชิ้นส่วนหลุดง่ายแล้วระวังชิ้นส่วนหล่อไม่เต็ม นะครับงานจีนคือความเสี่ยงแบบหนึ่งเราพร้อมจะเจอการหล่อไม่เต็มนี่แล้วเราก็เจอนะครับกับ Wing Zero ก็คือหูนะครับชิ้นหูชิ้นเนี้ยหล่อมาไม่เต็ม นะก็มาเป็นสองชิ้นเฉยนะแล้วก็ตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือผมเอากาวยูฮูแท็กเนี่ยกาวดินน้ำมันติดไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังโชคดีนะครับที่เรา ติดต่อไปทาง อ่า อ่าร้านค้าที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยเขาจะการดำเนินเรื่องให้นะครับก็คือเราจะได้ชิ้น เอ สอง ที่เป็นชิ้นหูเนี่ยมาใหม่นะเดี๋ยวเขาส่งมาให้ก็ต้องขอบคุณร้าน modeljeen นะครับที่อ่าช่วยนะครับช่วยติดต่อช่วยอ่าจัดการเรื่องให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเขาส่งมาให้เราก็จัดการค่อยเปลี่ยนละกันแต่อันเนี้ยเขายังไม่ส่งมาผมก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าการเจอชิ้นส่วนหล่อไม่เต็มเนี่ยก็ถือว่าเป็นแจ็คพอตแบบหนึ่งพอเราพร้อมเจอนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องระวัง เนาะชิ้นส่วนหลุดออกจากแผงเผลอทิ้งถุงไปชิ้นส่วนหายไปอะไรเงี้ยก็จะมีเกิดเป็นเกิดเป็นอ่าเรื่องเรื่องปกตินะครับเปิดเป็นอ่าเขาเรียก accident นะอันนี้ก็เป็น accident แบบหนึ่งแค่งานมาหลุด คิว ซี มานะครับแต่ความโชคร้ายบางครั้งเนี่ยผมบอกเลยการหล่อไม่เต็มเนี่ยอ่าถ้า นี่ไงอ่ะถ้าเราอ่าประกอบไปอ่ะส่วนใหญ่ผมบอกเลยอ่ะ หล่อไม่เต็มอ่ะมันมักจะมาเจอตอนที่เราประกอบ มันไม่ใช่ว่าเจอถ้าโชคดีอ่ะเราเจอตั้งแต่ตอนเราเช็คแผงมันจะเป็นเรื่องนึงแต่ส่วนใหญ่อ่ะเท่าที่ผมเจอนะผมคุยทุกอย่างเนี่ยหรือผมประสบพบเจอส่วนใหญ่จะเจอตอนประกอบ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เจอบ่อยมากกว่าแล้วพอประกอบแล้วอ่ะแน่นอนว่าทั่วๆไปผมบอกทั่วๆไปแล้วกัน โดยปกติเนี่ยถ้าเราประกอบแล้วเนี่ยอาจจะเคลมยากนะครับผมยกเว้นแบบอ่าร้านสนิทกันเขาช่วยหาอะไหล่มาให้หรืออะไรมาให้หรือเปลี่ยนชิ้นส่วนให้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับเพื่อนๆเวลาเราซื้อgunpla พยายามหาร้านที่เราไว้ใจได้นะครับแล้วก็สามารถช่วยเหลือเราได้ด้วยนะไม่ใช่แบบซื้อป่าชาดาเห็นร้านนั้นถูกร้านนี้ถูกนะครับนะเดี๋ยวโดนหลอกไปเดี๋ยว อ่าบริการหลังการขายไม่ดีก็ต้องดูเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่เราเจอการหล่อไม่เต็มนะครับอ่าเรื่องที่สามนะครับที่อาจจะเป็นข้อเสียแต่นี้ยังไม่ได้ลอง นะครับแต่ผมบอกเพื่อนๆเลยว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงโดยเฉพาะใครที่ชอบพ่นเคลียร์โดยเฉพาะสีกระป๋อง นะเขาชิ้นสีทองนะครับช่วงหลังๆผมบอกเพื่อนๆเลยช่วงหลังๆที่ผมประกอบงานของจีน จะถูกลิขสิทธิ์ก็ตามหรือละเมิดลิขสิทธิ์ก็ตามนะครับจะก๊อปก็ตามเนี่ยผมมักเจอปัญหากับการทาเขาเรียกไงอ่ะขั้นตอนการพ่นสีทองที่พ่นมาในแผงเลยนะครับผลที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือพอเราพ่นเคลียร์ เราต้องการพ่นเคลือบนะครับแล้วพ่นเคลียร์เสร็จเนี่ยเราจะเกิดปัญหาเรื่องนึงก็คือเคลียร์มันไปกัดสีแล้วสีอะทองก็จะแบบเสียไปเลยก็มีเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะแต่ต้องบอกก่อนตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองพ่นนะเพราะว่าอย่างมันหนึ่งยังไม่ได้พ่นเคลียร์นะครับยังไม่ได้ติด water decal ยังไม่ได้ตัดเส้นและก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับมันต่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แค่ประกอบให้ดูแต่ก็ต้องเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนกับเรื่องของสีทองในการพ่นเคลียร์นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงเผื่อเกิดปัญหานะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็น ส่วนข้อมูลนะที่ผมรวมมาให้เพื่อนๆไว้ดูนะครับใครที่กำลังชั่งใจตัดสินใจอยากลองนะอยากลองก็ก็ก็ลองครับผมแนะนำว่าลองผมเนี่ยก็ซื้อมาด้วยความอยากลองแล้วกันเพราะเอาจริงๆอ่ะ อ่าเขาเรียกไงผมพยายามแล้วกันช่วงหลังผมพยายามแบบ ได้ลองลองต่องานหลายๆค่ายเพียงแต่ขอเป็นตัวที่ผมแบบไม่มี นะหรือตัวที่แบบเรา เขาเรียกไงอ่ะ เราไม่มีในสต็อกนะครับเพราะฉะนั้นหรือเราเคยประกอบไปแล้วเหมือน Wing Zero อ่ะตัวเนี้ย นะครับ Wing Snow เนี่ยอ่า เป็นสีปกติ จี แอล เขาก็ทำขายนะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อน จี แอล เขาทำสีปกติด้วยนะสีน้ำเงินปกติเลยซึ่งถ้าใครชอบก็ลองไปซื้อดูแล้วหลังๆเนี่ยอ่าเท่าที่ผมดูมาตอนนี้มันเริ่มมียี่ห้อแบบอีกหลายยี่ห้อตามมานะครับไม่ว่าจะเป็น จี แอล เกาๆพวกนี้ก็จะทำ Wing Zero MGSD ออกมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เพื่อนๆลองเลือกเอาแล้วกันแต่อันนี้ ผมลอง จี แอล แล้วกันแล้วก็เราพบปัญหาอะไรเราก็เล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาอย่างอื่น นะนอกเหนือจากที่ผมพูดไปเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับผมลองคอมเมนต์ลองอ่า เขาเรียกให้คำปรึกษาคนอื่นดูด้วยนะครับเผื่อเราเจออะไรที่มันไม่เหมือนกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็ลองดูนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เรามารีวิวเจ้า MGSD Wing Zero Snow White ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปเราด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง K-Studio เรานะครับแล้วก็อย่าลืม ถ้าอยากทำสีนะครับผมทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ ใครอยากทำสีก็ลองแอดไอมานะครับหรือส่ง inbox มาในแฟนเพจของ K-Studio ก็ได้นะครับแล้วก็มาถามรายละเอียดค่าทำสีกันก็ได้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณร้าน K อ่า modeljeen นะที่ช่วยนะครับหาเจ้า Wing Snow White เนี่ยมาให้เราแล้วก็ให้เราได้รีวิวนะครับผมฝากไว้ด้วยละกันนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับครบถ้วนละเดี๋ยวยังไงนะครับเรากลับมาพบกันในรีวิวตัวถัดไปวันนี้ก็สวัสดีครับ